ฮายทุกคน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศนะคะ พบกับน้องปลื้มคือเก่านะคะสาวลูกบ้านนา มื้อนี้น้องปลื้มอยู่ที่ตลาดแก้งกอกเนาะพี่น้อง ตอนเช้าพี่น้องลงมาแต่เช้า แต่ว่าฝนตกมื้อนี้ ฝนตกข้างนอกมืดมืด มาขายผักพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่ง บรรยากาศตอนเช้ามืดนะคะ ตลาดแก้งกอกเมืองจำพรเนาะค่ะ ทางเข้ามาค่ะพี่น้อง นี่เป็นทางของชาวเวียดนามที่เพิ่นมาเปิดแต่ดึกเด้อพี่น้อง ผักน้องปลื้มก็ขายไปแล้วส่วนหนึ่ง <laughs> ยังเหลือส่วนหนึ่งก็เลยมาอัดคลิปบอกมื้อนี้ฝนตก มันมันขายยากพี่น้อง ฝนตกแล้วมันจะขายยาก มื้อมื้อฝนก็หัว กลางเว็นน่ะมันอ้าว จะเป็นใบตองกับหน่อไม้ต้ม เป็นเห็ดนางฟ้า
มาขับประตูละ เอาแต่ประตู
โลเท่าใดบ่เห็ดนางฟ้า
สองหาพัน
โลซาวห้าพันโอ้ถุงบักใหญ่เลยพี่น้อง ขายผักอยู่ได้เบิดได้มาเลาะเลย <laughs> อุ้ยผู้ใดเผาผักให้ อันนี้เพิ่นก็มาขายกันพี่น้องแถวนอก เดี๋ยวสิย่างเลาะไปทางบ่อนน้องปลื้มพี่น้อง <coughs> ผักกาดซอมเด้นี่ งามงาม ทางพู้นน่ะเป็นโซนขายตอนสวยกับตอนแลงเนาะก็เลย ยังบ่มีคนมาขายปานใด แล้วก็สิพามาดู ตอนฝนตก คนก็ยังหลายอยู่
ของว่ามันสิเบิร์ดเอ๊ะกระซับ
โซนนี้เพิ่นก็สิขายข้าวพี่น้อง
ผัดบ่เบิร์ด
อันนี้แม่นเกลือเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อเกลือ
เกลือเพิ่นต้มเองเด้อพี่น้อง เจ้าขายถ้วยเท่าใดแม่
สวยสองพัน
ถ้วยสองพันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ใช่ก็เป็นข้าวปลายอ่าข้าวปลายจะถุงเท่าใด
ถุงสิบ
เฮาสิซื้อมาให้ไก่น้อยเฮา ถุงสิบพัน เอาให้เฮาเด้อถุงหนึ่ง
เออ
บัดแล้วเดี๋ยวเฮาขายผักอยู่ในหั้นจะจงไว้เฮาเด้อ
อืม
แล้วเฮาสิมาเอานำเจ้า
ตู้ใดก็ยังไม่ใส่คือสิตัวนี้เนาะ
คือสิแบบตอนนี้
อืม
ข้าวปลายพี่น้องนี่นะ
ว่ามันสองปองปลาย
ซื้อมาให้ไก่น้อยกัน มันสิเบิดแหละ จั่งใดเฮาสิย่างมานำเจ้าเด้อ
อืม
พู้นพี่น้อง เพิ่นขายข้าว หัวผักบัว
ไม่
หัวหอมนะคะ หัวผักบัว
กระเดา
ผักกะเดา สะเดาค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือผักของน้องปลื้มเองเด้อ ผักน้องปลื้มเองตัวนี้น่ะยังไม่ใส่ถุงซ้ำย่างเลาะอยู่รอบทีบเลย สะระแหน่ค่ะ ตลาดน้อยก็ฝนตกแล้วก็บ่หลายปานใดพี่น้อง เพิ่นก็มายากไปยาก ตกตั้งแต่ พู้น ตีสอง แม่เพชรปลุกน้องปลื้มขึ้นมา ตีสองไฟดับฟ้าร้อง เครื่องน้องปลื้มซักสิมาเรือนก็เปียกเบิด ไผสิคิดว่าฝนสิตกเนาะ เนาะพี่น้อง <coughs> เพิ่นก็ขายหมากแตงกับหมากถั่ว ถั่วบ้านเราปลูกเองพี่น้อง ถุงละสิบบาท นี่
ตัวมักตัว
<laughs>
สามมาหาพัน
สามมัดห้าพันน่ะ โอ้ ตะกี้มัดห้าพันเนาะ สามมัดห้าพัน
สามมาหา
สามมัดก็สิบบาท
เอาสิพันอ่ะ
บ่
ให้อยากขายให้นี่
เฮ้ยเราก็มาขายผักนะ ฝนมันตก หลายพี่น้องเพิ่น
หลายๆสิ
แป๊บนึงแป๊บนึง นี่เด้อพี่น้องเด้อ หลายเนาะสวยงามอีเนาะ ถั่วหมากแตงพี่น้อง พู้น มีแต่สามมัดห้าพันห้าพันเบิด มันก็มี อันนี้คือมันค่ะ มัน มันแก้วบ้านเรา ทางนี้ผักบุ้งผักกาดซองพี่น้อง มืดมืด อันนี้ร้านของอันนั้นเนาะ เรามักมาซื้อในผักนำเลา ทางนั้นก็มืดพี่น้อง ผักสลัดเพิ่นก็หลายหลาย จะมีพวกผักนานาชนิดเนาะพี่น้อง หลายผักเติบ มืดเด้อค่ะ ผักสลัดทางนั้นพี่น้อง ถูกอยู่ใดเดี๋ยวนี้ คือสองพัน เดี๋ยวเราไปไปบ่อน้องปลื้มกันแล้วพี่น้องเด้อบ่มีผู้เผาผัก อันนี้ก็เป็นร้านของสาวเวียดนามคือกัน เนาะพี่น้องถ้าว่าไผอยาก มาเดินตลาดเช้าก็มาได้เด้อตลาดแก้งกอกเมืองจำพรเฮาเพิ่นเปิดตั้งแต่ตีสามเนาะตีสามครึ่งเนาะพี่น้อง พ่อค้าชาวขายเพิ่นก็สิมาแต่ดึกละตีสามตีสี่ พอเพิ่นมาขายผักขายหญ้าแล้วเพิ่นก็เอ้ยขอโทษค่ะเพิ่นมาขายผักแล้วเพิ่นก็ มาซื้อผักนำเนาะต่างเมืองต่างบ้านก็สิเข้ามาซื้อผักอยู่นี่พี่น้อง เอามาขาย หรือว่าไผสิมาตอนแลงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นปิดห้าโมงเด้อ ถ้าว่าได้มาเที่ยวหั้นนะก็ มาเที่ยวมาชมมาหลิ้นแถวนี้ก็มาแวะได้เนาะ ไปเอาข้าวปลาให้เขาก่อน เพิ่นขายข้าวนำอ้าข้าวเจ้างามงาม เฮ็ดงามเด้อพี่น้อง ข้าวเจ้าอันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวสวยเนาะข้าวเจ้าเนาะ นี่นะ
เบิดแล้วค่ะ
ใช่ไหมข้าวปลายเรา
เรือตัวเองนะนี่ เออ อีน้อยโต๊ะ
เฮามาเอาเข้าไปจะได้เราสิลืม ปลาตกลงมาอีกเลย ใจ
ทอดในเฮาได้ไหมให้ยำมัน
เขา
อ่ะแตง
เออ
สแตงของเจ้าหน้านี่เขาเอียนบ้านปากมือนะคะ เพราะว่ามันเลือกค่ะว่าเอาไปกินสลายอย่างเหงา
บ่ได้ละ อัดคลิปไปซื่อ
จะเพกันเยอะ เอานวดน้ำเขาดิ ไข่ ไอ้จอยไอ้จอยบอก
ตามไปเลยค่ะ ตอนนั้นเห็นซิงกลางคือบ่เห็นซิงกลางเลย
ฮะ
ว่าตอนนั้นคือว่าเห็นซิงกลางคือบ่เห็น ไปติดซิง นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปติดกันพี่น้อง
ไปอัน
เดี๋ยวไปติดก่อน
ซิงเข้าไปเลยกันซิงกลาง อากาศ
เดี๋ยวน้องปลื้มมาฮอดนี่ก็สิได้ขอตัวคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เราสิขายผัก
เขาเทิมปลูกในเฮือนฐานะหน่อย
โดยเราปลูกในเรือน แล้วเดียวนะสองสามหลาหนึ่งปลูกพอแต่ได้เก็บซื่อๆ เดี๋ยวมาฮอดนี้น้องปลื้มก็สิได้ขอลาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ไอ้นี่มาหาเมื่อเลยนะ
โดย
เออแหงโอ้
บ๊ายบาย สบายดีค่ะ ฝาก อ่า ชมโฆษณาด้วยนะคะ <chuckles>